ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ foodpanda กันนะครับ foodpanda มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง คนที่เป็นร้านอาหารอยู่แล้วนะครับ ถ้าเห็นวิดีโอนี้ดูให้ละเอียดนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ โอเค สวัสดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวในการอัปเดตของ foodpanda นะครับ สิ่งแรกเลยก็เหมือนเดิมนะครับ รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มือใหม่ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ อยากรู้อะไรก็ลองเข้าไปเปิดใน YouTube นะครับ เราก็ มีchannel ทำไว้สำหรับคนสำหรับเรื่องความรู้ต่างๆสำหรับเรื่องการท่องเที่ยวการกินอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูได้โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การอัปเดตของ foodpanda ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนมีอะไรบ้างที่ไม่เหมือนนะครับโอเคลุยกันเลย
ครับและตอนนี้เราก็เข้ามาดูกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกเลยหัวข้อที่หนึ่งนะครับ foodpanda ก็ยังหัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่า โดนหัก สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้โดนหักเยอะนะครับ ถ้าบวก แวต แล้วจะโดนหักเยอะนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหัวข้อแรกนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะเฮ้ยโอ้โหหักเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยนะครับว่าการตั้งราคาขายนะครับมีความสำคัญนะฮะลองไปดู อี พี อื่นนะครับ ผมจะมีสอนไว้ว่าเราควรจะตั้งราคาขายประมาณเท่าไหร่นะฮะเพื่อให้มันคุ้มกับการที่เขาหักของเราไปตั้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกแวตกลายเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับจะเห็นว่าสิ่งแรกที่ดูไปเมื่อกี้ก็คือตัวแรกเลยเนี่ย อันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเนาะเพื่อให้มือใหม่ได้รู้ด้วยนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าตอนนี้ foodpanda เนี่ยหักหักเงินค่าอาหารที่เราตั้งราคาไว้นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับบวกแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวตนั่นหมายถึงว่าบางคนไม่ต้องถามเนาะเพราะแวตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสียภาษีนะครับเป็นเป็นการเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง foodpanda ก็เป็นบริษัท เพราะฉะนั้นก็ต้องเขาต้องหักแวต ไม่ใช่สิเขาต้องมีแวตด้วยอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เท่ากับว่า สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือตามนี้เดี๋ยวมาดูหัวข้อต่อไปกันได้เลยครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมาดูการจ่ายเงินนะครับ หัวข้อที่สองนะครับที่ foodpanda นะครับได้มีการอัปเดตนะครับ ก็คือจ่ายหนึ่งเดือนเนี่ย จะจ่ายสี่ครั้งนะครับ ภายในหนึ่งเดือนจะจ่ายสี่ครั้งนะครับ ก็มีวันที่ เก้า สิบหก ยี่สิบสี่ แล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับนะครับ ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับ แล้วก็ธนาคารที่ foodpanda ให้ลงทะเบียนครั้งแรกจำได้ไหมครับ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนะครับ ส่วน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่อไปน่าจะ สามารถเปลี่ยนธนาคารได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ข้อที่
นะครับต้องบอกก่อน
สองนะครับ
เพราะฉะนั้นจำได้ไหมครับว่า foodpanda เนี่ย foodpanda ก็ให้เราสมัครเนี่ย เขาให้ใช้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตั้งแต่แรกเลยถ้าเราลงทะเบียนถูกไหมฮะ จำได้ไหมครับ เพราะอ่า อ่าไม่โทษทีตอนที่เราเซ็นสัญญาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้เราใช้ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยก็อาจจะให้เปลี่ยนธนาคารได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ จะสังเกตว่า ดูจากวิดีโอเมื่อกี้นะครับ วันที่เขาจะจ่ายเงินให้เราคือวันที่วันที่ เก้า วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันต่อเลยนะครับ
เอาละครับมาดูข้อที่สามนะครับทีนี้ข้อที่สามนี่แหละจะทำให้ เกิด ปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับคนที่กำลังจะเปิดร้านค้าใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้านค้าเก่าเนี่ยจะไม่เสียเงินสองร้อยบาทนะครับแต่รายการที่สามนี่นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ เมื่อ เราเซ็นสัญญาแล้วนะครับ เอ่อทาง foodpanda ก็จะส่งแท็บเล็ตมาให้เรานะครับ พร้อมทั้งเราต้องจ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตนะครับนี่นะครับดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับค่าอินเทอร์เน็ตสองร้อยบาท นะครับสองร้อยบาทนี่อะไรคือสองร้อยบาทไม่ใช่ต่อเดือนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับสองร้อยบาทเนี่ยเป็นการจ่ายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงหัวข้อที่สามนะครับที่ foodpanda บอกมานะครับ
ครับและตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ เซ็นสัญญาเสร็จแล้วนะครับ foodpanda เขาจะส่ง ตัวนี้มาให้เรานะครับเจ้าตัว แท็บเล็ตนะครับ foodpanda เนี่ยจะส่งแท็บเล็ตมาให้เราทางทาง ทางไปรษณีย์นะครับทางไปรษณีย์แล้วก็ให้เราใช้งานได้เลยทีนี้เขาก็จะมีวิธีการ train การใช้งานนะครับลองไปดู ใน อี พี อื่นๆนะครับนะครับดู อี พี อื่นๆว่าผมพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะตัวนี้นะครับมันใช้งานยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นวิดีโอเมื่อกี้ foodpanda จะเก็บเงินเราสองร้อยบาทเป็นค่าอินเทอร์เน็ตนะครับค่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร ตัวใหม่ของแท็บเล็ตนะครับจะมีซิมการ์ดที่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นร้านค้าที่อยู่ตามป่าตามเขานะครับขออภัยนะครับร้านใครที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไปถึงนะครับทาง foodpanda เขาจัดการให้เรียบร้อยนะครับก็คือ สามารถ ใช้ได้เลยเพราะมันมีอินเทอร์เน็ตในตัวแล้วสองร้อยบาทนี่หมายถึงเสียแค่ครั้งเดียวนะครับ ตลอดชีวิตเลยนะครับร้านจะเปิดถึงไหนก็แล้วแต่สองร้อยบาทเสียค่าอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับแค่แค่สองร้อยบาทตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าไปเสียดายตังค์อุ๊ยบางคนบอกเฮ้ยเมื่อก่อนไม่เห็นเสียเลยไม่ตอนนี้มาเสียแล้ว ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงครับถ้าไม่อยากเสียก็ไม่ต้องไปสมัครมันก็แค่นั้นเองนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ
ครับแล้วก็มาดูข้อที่สี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ข้อสี่เนี่ยเขามีระบบ portal เข้ามาแล้วนะครับเราสามารถเปิดในมือถือได้เลย ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อดู report ต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขอะไรต่างๆได้นะครับนี่ก็คือหัวข้อที่สี่นะครับนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องเข้าไปใน Android อ่าโทษทีต้องเข้าไปในอ่า ตัว พวกเราต้องเข้าไปที่แท็บเล็ตนะครับเพื่อเข้าไปที่ Portal นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดวิดีโอให้ดูนะครับว่าเว็บไซต์มันเข้าไปยังไงนะครับโอเคนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทั้งสี่ตัวเดี๋ยวผมจะสรุปตอนหลังอีกทีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู การเข้า Portal ในมือถือว่าเข้าไปดูยังไงนะครับคร่าวๆนะครับไม่ได้สอนหมด โอเคครับ ครับ ครับและนี่ก็จะเห็นว่า เราสามารถเปิด ในมือถือของเราได้นะครับ ธรรมดาเนี่ย Portal เนี่ยมันเปิดได้เฉพาะในแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับดูข้างบนนะครับ จะเห็นว่า ทาง foodpanda นะครับอุ้ยโทษที เนี่ยครับ ให้เราเข้าไปใน Google นะครับแล้วพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ นะครับพิมพ์ตามนี้ปุ๊บมันเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรา แต่ว่าผมต้องบอกไว้ก่อนขึ้นเนี่ยมันจะต้องให้ลงทะเบียนตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลงทะเบียนอ่า ลงทะเบียนเข้าไปก่อนก็คือตอนนั้นที่เรา สมัครเราลงทะเบียนชื่ออะไร password อะไรเราก็ลงทะเบียนตามนั้นนะครับแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับเราก็จะเห็นว่านี่คือ Portal นะครับก็จะเป็นหน้าตาเหมือนใน ในแท็บเล็ตนะครับเพราะฉะนั้นข้างล่างมาดูข้างล่างนะครับข้างล่างนี่นะครับจะเห็น ข้างล่างนะครับ ด้านล่างนี่จะเห็นว่าเป็นรูปบ้าน Dashboard Report Order นะครับจำได้ไหมครับ อี พี ที่ห้าหรือที่สี่หรือที่ประมาณที่หกมั้งจำไม่ได้แล้วผมจะสอนเรื่องการปิดเปิดปิดร้านเห็นไหมครับถ้าเรากดที่สามปุ่มนี่มานะครับเราก็จะเห็น ทุกอย่างจะเหมือนกันในแท็บเล็ตหมดเลยนะครับเราก็สามารถเข้าไปแก้เวลาเนี่ยที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยครับเราก็ไปแก้ไขเวลาได้นะครับเราสามารถทำได้หมดเลยหรือเราจะไปเปลี่ยนแปลงเมนูของเรานะครับเนี่ยครับการการใส่เมนูอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปได้นะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออ่า การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นกับ foodpanda นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาต่อรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีครับ
ครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ธรรมดาเนี่ยระบบ Portal เนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับ เวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้นะครับ บางส่วนบางอย่าง อย่างเช่น เปิดปิดเวลานะครับ ถ้าเราเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ดูเห็นไหม มันจะช้านะครับ แท็บเล็ตเนี่ยมันช้ามากนะครับ ดูก่อนยังหมุนอยู่เลยครับ เห็นไหม ยังหมุนอยู่เลย อ่า เมื่อก่อนเนี่ยมามันจะขึ้นแบบนี้แถบสามแถบนี่นะครับ แบบนี้แล้วก็จะมีจุดสามจุด จุดสามจุดด้านล่างแถวนี้นะครับ ถ้าใครไปดู อี พี อื่นผมจำไม่ได้ อี พี เท่าไหร่เนาะให้ไปดูก่อนนะครับ มันมีการตั้งค่า มีการตั้งเวลาการเปิดปิดร้าน แต่ที่ผมบอกแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการ เข้าไปตั้งค่าใน Portal เนี่ยเข้าไปตั้งค่าในมือถือได้เลยนะครับ เมื่อก่อนเราต้องมาทำในแท็บเล็ตนะครับและต้องกลับบ้านมาแล้วก็มาแก้ไขอะไรถูกไหมฮะ แต่ตอนนี้เราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เราสามารถ เปิด Portal เข้าไปในเว็บไซต์อย่างที่เห็นในวิดีโอเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าไปทำการแก้ไขทำการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่า Portal นะครับ อ่านว่า Portal เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาคือเมื่อก่อนไม่มีให้เราไปแก้ในเว็บไซต์ แต่ตอนนี้มีแล้วให้เราไปแก้ในเว็บไซต์ของเขานะครับ นะครับ ไม่งงเนาะ ก็คือพูดง่ายๆ Portal เนี่ยเมื่อก่อนมันแก้ได้เฉพาะในแท็บเล็ตนี่อย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มันแก้ได้ในมือถือโดยเข้าไปในเว็บไซต์ หรือมาแก้ได้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สี่ อย่างนะครับ ก็อัปเดตเรื่องของการหักเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกแวตอีกเจ็ดเป็น สามสิบสี่จุดสองห้า นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ที่ลงทะเบียนนะฮะ ก็จะมีการจ่ายเงินนะครับ ทุกวันที่ เก้า วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ต่อไปคือ แท็บเล็ต จะเสีย สองร้อย บาทแล้วนะครับ คนที่เซ็นสัญญาแล้วก็จะต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต สองร้อย บาทตลอดชีพนะครับ ตลอดไปเลย ไม่ได้จ่ายทุกเดือนนะครับ ไม่ได้จ่าย แล้วก็ไม่ใช่ หนึ่ง ปีนะครับ นะครับ แล้วก็อันที่ห้า หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โทษที อ่า ข้อที่สี่นะครับ มีระบบการแก้ไข อ่า คือระบบ Portal นั่นเอง เราสามารถเข้าไปในมือถือ โทษที เข้าไปในมือถือนะครับ หรือเข้าไปใน อ่า โน้ตบุ๊ก หรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ เราสามารถเข้าไปแก้ไขวันที่ เข้าไปเปลี่ยนแปลงเวลา เข้าไปใส่ภาพ เข้าไปเพิ่มภาพ เข้าไปเพิ่มรายการอาหาร เข้าไปเพิ่มหลายๆอย่างได้เลย ไปดูบิล ไปดู อ่า รายได้ของเรา ไปดูสถิติของเรา ดูได้ทุกอย่างเลยนะครับ นะครับ นี่ทั้งหมดนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงใหม่ของ อ่า foodpanda นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นวิดีโอนี้นะครับ ให้กลับไปดูวิดีโอ อี พี อื่นนะครับ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า ผมจำไม่ได้เนาะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ล่าสุดนะครับ วันนี้ผมทำวิดีโอวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอดีนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครเห็นวิดีโอนี้ลองย้อนกลับมาดูว่ามันอัปเดตอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ตัวเองต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จะขอบคุณมากๆนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ